ยังไงมากับพลีสุดเนี่ยละสุดท้าย เอา ห้องโลกกันมันช่วง ขันใจจะขาดก็หันใจ ครับผม ต้องให้วัดร่วม ผู้ถือป้ายโดย เอามาห้อนเขาห้อมกับเสียเปรียบ ใจพิเศษนางสาว ศรีดา บุญธรรมผู้ถือป้ายมหาวิทยาลัย คุณ ครุวันนางสาวสมฟ้า สกุลลตาผู้ถือป้าย ศิลป์อีสานครับ ต่อไปปวสครับจากไทยใหญ่วิทยาคม ครับเข้าสนามครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการบอลลี่ศรีธัญญา channel นะคะ วันนี้บอลลี่จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศงานแข่งกลองยาววาปีปทุมนะคะ งานแข่งกลองยาววาปีปทุมนี้จะจัดขึ้นทุกปีนะคะ โดยทีมของพวกเราก็จะเป็นทีมของส่งในนามของศิลป์อิสานนะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังแต่งหน้าให้นักแสดงแบบเล็กๆอยู่นะคะ กำลังปัดขนตาค่ะ อันนี้คุณเบสตัมของเรากำลังใส่ชุดให้ นางรำคุณกิ๊กนะคะสวยมาก ตอนนี้ยังขาดตาฟ้ากับแก้มสีชมพูนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ น้องตุตะของเราสวัสดีค่ะ กับน้องเรด้าแล้วก็คุณจินหลาของเราสุดสวยนี่ เห็นไหมบล็อกตาสีฟ้าแล้วก็จะเด่นขึ้นมาทันทีเลย หน้าแก่มากเลยนะครับ <laughs> เราต้องแต่งให้สวยสมวัย
ยูทูบเบอร์ใหญ่นี้ทอ
ยูทูบเบอร์ก็จะทายไปเรื่อยๆว่าให้ล่ะเพราะยูทูบเบอร์ขีที
เขาได้สูง
นี่ก็จะเป็นช่างทำผมของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณบิ๊กนะคะ วันนี้ทำผมธีมอะไรคะคุณบิ๊ก
ทรงยุค
ยุคอะไร
ประมาณพศเลยนะ80ไว้แม่นจิ
ยุค 90หรอ โอเค นี่ก็จะเป็น คุณเบลเสียงอีสานของเรานะคะ นางเอกเช่นเคยนะคะ
คนนี้จะวุ่นวายหน่อยค่ะเพราะว่า
อะไรคะ
ไม่รู้เรื่องค่ะทำผมพังเนาะ
ต้องสาบนะคะ คุณเบลนี่ชอบมีปัญหาตลอด
ไม่เคยมีปัญหาค่ะทุกคน
ต่อไปจะเป็นงานยุ้มหัวนะคะ นี่ยุ้มหัวแล้ว โอเค ค่ะ ตอนนี้กำลัง ไหว้พระพิฆเนศขอพร ขอขวัญกำลังใจในการ เดินทางให้ปลอดภัยนะคะ โดยคุณครูตุ้ยใหญ่นะคะ คุณครูสุดสวยของเรา
ใช่เราจะถอดไม่พี่
นางรำก็กำลังทยอยมาค่ะเพื่อนๆ
บัวหัวเนา
นางรำของเราสวยมากเลยนะคะทุกคน
สเปรย์ดำสีรถอีหลี้
น้องลูกแก ว สวยมาก สวย เออเออ
หลับตาใหม่
เออ
เราต้องหลับตารัวๆ
เออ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 นี่นี่นี่สวยมาก นางรำนี่แก้มตรงเด่นนะคะทุกคน
มาผ้าใหม่ผ้ายับปาก
นี่ ตอนนี้นะคะบรรยากาศมาถึงแล้ว คนถือป้ายของเรานะคะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังมานะคะ โอเคค่ะคุณบีบีวันนี้สวยมากว้ายสวยมากมิติฟานี่ นี่ คุณหญิง สวยมาก อุ้ยน่าฉ่ำมาก โอเคคุณมุกเกอร์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ดัมเมเยอร์ของเรามาแล้วค่ะ <laughs> สวยมาก เพียว
ง่วงนอน
ๆช่างแต่งหน้าของเรานะคะเหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนครับปิดช่อง YouTube ตัวนี้เลยนะ
<laughs>
ปิดไปเลยตอนนี้ค่ะ
น่า จะปิดเห็นยัง หาจะเปิด
หาอยู่เธอเปิดสองคนนะกูสิดาอยู่
นะคะ
ไม่เอาหนองไฮค่ะนี่ว่าหนองฮีค่ะหนองแสงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ
บ้านหนอง
ก็จะมีซุ้มประจำตำบลของแต่ละตำบลนะคะ
อันนี้ตำบลหนอง เจ็บปะ
จะมี
อันนี้ตำบลประชาพัฒนา โอ้ยเห็นดีค่ะแต่ละตำบล นี่ข้าวหลามค่ะพี่น้อง
อันนี้สวัสดีช่องตุ๊บตับไก่ทองค่ะ
สวัสดีบริสัญญาค่ะ เรียกหมวกอ่ะผู้ใดอยากได้หมวกอ่ะ
<laughs> วันนี้ไงหมวกซื้อหมวกไหม
ซื้อไปทำมา
ไม่มันร้อนไงคุณพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนึง
อ๋อหมวกที่ครอบถือมาอยู่
นี่ค่ะ
น้องแสงนะคะนี่กูไม่บ้านของกูจะมาถ่ายรูป
ครบค้นบลา นี่ไงอันนี้ตำบลหวายตำบลบุ่งหวายตุบตับ
มาไม่จะ
นี่ไงตำบลหวาย
บ้านหวายบ้านบุงหวาย
บ่แม่นติ
บุงหวายอยู่สารคามหนู
เดี๋ยว
มีโอกาสพวกงานวงการกัน
ก็จะมีศิลป
อันนี้อาหารฤดูค่ะกล้วย
ก็ได้ทับวงกันมากก็เลยมาซอยกัน
หัตถกรรมเยอะแยะ
อันนี้กล้วยแต่ละสาย
เป็นว ขอเชิญคณะฝ่ายประชาสัมพันธ์
ไม่กล่อง
ท่าน
เอาจากอยู่นี่กองยาวนี่
มีโคก
อันนี้เขาเรียกว่า ไม้ค่ะ
ไม่มาตกประชาพันธ์หลาย
อันนี้กล้วยอีหยังคือหลายวีวีนึงคือหลายหน่วยเท่าไหร่
โอ้ยมีฮอตหมักอันนี้ หมักนาวอันนี้หน่วยง่าย
หมักนั้นหมักวือ
หมักเวอร์เหรอ
เมลอน
ให้มาแมน
หมักส้มโอน้อย นี่อันนี้ก็จะเป็นของอีกวงหนึ่งนะคะ
กองยาว บอกทีมไหนเนี่ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เกี่ยวกับครูกล้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่กองยาวทีมไหนคะ
ปนกุ้งอุ้ยน่ารักจังเลยจิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม เป็นตาจิ้มเป็นตาจิ้ม
สู้ๆค่ะ
อุ้ยน่ารักจัง เฮ้ยอยากตำแจวเอาบะแมนอีแมนซ้ำ โอ้ จะพามาทำสัมภาษณ์นางรำนะคะทุกคน นี่นางรำของเรากำลังแต่งหน้าอยู่ กินข้าวกับอะไรคะลูกสาว โอเคอร่อยไหมโอเคค่ะ น่ารักจัง อันนี้คุณปีนนะคะ คุณคะแนน
สวัสดีครับ
สวยมาก
แมน
ยังไม่ทาปากเลย
แมน มาอาบเด
โอ้ยอยามาพันในท้าปากเขาปากสีชมพูอยู่
ไปท่าป่า
เอา ขอทาอยู่
นี่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแน่
ไฟแม่ควายตำบักหุ่งอีกแล้วตี
ตำบักหุ่งแน่ ตำบักหุ่งกับขนมจีน
ขนมจีน เด็ดคนออกพริกไว้
ยาปลาด้วยเนี่ย
คนออกพริกเนี่ย
ยาปลา บอขี้ข้าน
โอ้ขี้ข้านเตี๋ย
ตำบักหุ่งนะ
เออที่ไปอยู่
ที่ตามให้ดอก
ใจเย็นใจเย็น
สัมภาษณ์ก่อนพี่
ชินอกแล้วบ่ งานชินอกแล้วบ่
ไปได้แน่สร้างแต่งหน้ามั้เนี่ย
เขาไม่สัมภาษณ์ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ว่างกู
มึงจะสัมภาษณ์หรือไม่สัมภาษณ์
ให้ลูกสาวไปแน่อีแม่
ตะเกียบสิ
มันยังนี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วงอะไรคะ
ศิลป์อีสานค่ะ
อันนี้คือถ่ายช็อตจะเอาลงจริงๆนะนี่
ว้ายแรงจ้ะ
นี่สวยมากสวยมาก
เอาน้ำก่อย
และทำด้วยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไหว้ขอพรนะคะทุกคน
ผู้ชำนาญการท่านหนึ่ง ดร เอ๋ของเรานะครับเอวานกฤษก็ ศึกษาเรื่องกลองยาวมาโดยเฉพาะ ส่วนศิลปิน
นี่นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณคอปเปอร์นะคะ เต็มที่ไหมคะวันนี้
เต็มที่ค่ะนางรำเต็มที่มากหนูก็เต็มที่นะคะ
โอเค โอเคค่ะ
ส่งกำลังใจนะคะ
สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
น่ารักมากเลยสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
มีน้องฝาแฝด
วงกลองยาวจาก
ประกวดครับส่งลงนำคณะเข้าสนามครับ
เสียง ปนกง โอ้ กินคนทุ่งเฮา นี่คือ หมอแพ้ จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด มาในนามของศิลปินอิสระครับ จากสาเกตนคร ครับของ หอโหวตครับ จะมาพาพวกเราทำหอกลอง จากสาวเกตนคร มาเยือน เมืองดักสรา แห่งตักศิลานคร เอาทำเสือจริงๆครับปรบมือครับ ขอบคุณแอนเดอร์เบิร์ดจริงๆ
นั่นแหละยังไงมากับพลีสุดยอดละสุดท้าย
เอา ห้องโลกให้มันกวง
ขันใจจะขาดก็หันใจ
ครับผม
เจ้ามาเพื่อน เอามาฮ้อนเขาห้องกับเปียกเขา
นางฟ้า ใจพิเศษนางสาว พิมดา บุญธรรมผู้ถือป้ายมหาวิทยาลัย คุณ สุวรรณนางสาวสมรัก สกุลตาผู้ถือป้าย ศิลป์อีสานครับ
ต่อไปสารเสครับจากเมืองใหญ่วิทยาคม ครับเข้าสนามครับ ร้อยเขามาฟอนน้ำ ฟอนอยู่ข้างนอก
แม่ยันหนิงเหรอ บรรยากาศการแข่งเสร็จแล้วนะคะอุ้ยนางรำสู้มากเลย มีคนเป็นลมก็มีนะคะ เออ ตอนนี้กำลังแจกแอมโมเนียอยู่นะคะทุกคน เออ เป็นไงบ้างคะ ความรู้สึกเมื่อกี้
โอ้สุดฤทธิ์มาก
เออ
สุดฤทธิ์แหง
ประทับใจหลายคนลูกบักคัก
สวยไปก่อน
เออ
ท้องไว้ก่อน
พร้อมเพียงเฮียงหน้าอะไร
แถวเราทำมาแบบนั้น
เออ
เราทำแถวมาแบบนั้นค่ะ ไม่ใช่ว่าแถวเราไม่ตรง
เราทำแถวมาแบบโค้งๆ
ใช่
มันทำยากมากเลยนะ
เออ เรามันเลิศที่สุดแล้ว
ทำแถวโค้งยากกว่าทำแถวตรงอีกนะ
กูให้ถ้วยแล้ว ให้ถ้วยแล้ว
ฉันผิด
เขาผิดจังไหนกูผิดก่อนหมู่ตั้งแต่กูออกกูกับผิดโหลดเขาเก่าใส่กูเก่าหัว
กูไปในเบื้องข้างหน้ากูเบื้องข้างขาเลยกูห่วงอย่างเดียวแม่
กูลืมท่านี้
คุณเกตคะเออ ประทับใจมาก
ห้องจนไปได้อันนั้นโอ้ยใส่
อันนี้ฝ่ายปฐมพยาบาล เออ ทุกฝ่าย ตอนนี้แอมโมเนียเหลืออยู่2ก้อนนะคะ
มาดูนางรำคนสุดท้าย
เป็นไงบ้างคะคุณตุ๊บตับค่ะ
สรุปค่ะ
เออตอนนี้คุณบอลลี่เพิ่งไปเอานางรำเสลบไปอันนั้นแล้วค่ะเมื่อกี้
เออ
นี่นะคะคุณคะแนนของเรา
นายือหมดแล้วหนู
โอ้ยเอาขนมปังมาจำนะ เออเนี่ยสวยเออสวยมาก
อะไรคะ
เออ
หวานเนาะ
เออ
สวยแท้
กูประทับใจเมื่อนี้ประทับใจ เพราะเพียงเฮียงหน้า นี่นะคะคุณครูที่ฝึกสอนของเรานะคะทุกคน
ว่าไงลูก
ค่ะสัมภาษณ์ค่ะช่องบอลลี่ศรีธัญญา channel ค่ะครู
ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะเหนื่อยกันทุกคนเต็มที่ทุกคนเป็นลมอีกคน
ถ่ายบอก ค่ะ <laughs>
เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์กันต่อนะคะ มีนางงามกำลังนั่งดูตัวเองอยู่ว่ารำผิดหรือไม่
โอเคค่ะ <laughs> อู้แต่ว่าประทับใจมากเลยค่ะครู
สวยงามไปค่ะ
ใช่ค่ะ
สายเลยครับ เชิญครับนายครับ
นางรำแก้มแดงไม่พอนะคะจะไปปัดเพิ่มค่ะ <laughs> อีตองแก้มบ่แดง <laughs> แดงเท่านั้นที่จะชนะ อันนี้รอประกาศผลนะคะไหนตรวจการบ้านหน่อย <laughs> ซื้อแล้วแล้วล่ะ อันนี้แดงแล้ว <laughs> ไม่นั่นเตีย น่ารักจังเลย
ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อน
<laughs> น่ารักจังเลย
โอ้ยเมียแค่
<laughs> นี่บ่แดงนี่บ่แดง
ไปบ่แดง
จุ่มอีกจุ่มอีก
อีเกียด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 
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับ
จับอีเกียดมา
อีเกียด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 
ขอบคุณมาก ครับแต่งให้ละเอียดก็นี่ไปได้เฝ้า
ไปให้อีเกียดเนี่ย <laughs>
ผมเฝ้า
ลาวาปีปทุมครับ
เดี๋ยวอย่าฟ้าเดี๋ยวเก็บก่อน
เอาให้คือลิง
ครับขออนุญาตท่านประธานสภาวัฒนธรรมครับ ในเวลาที่จำกัดสงสารเห็นใจ
<laughs> มันเอารางวัล
เราจะได้ความรู้
เออ
มันเอาชนะเลิศมึงเอาบ่
จากคณะกรรมการผู้ทรงไว้ซึ่งความ
ชนะหนู กูไปบ้งใบประกาศแล้วอีนี่กีฬากีฬา
เมื่อวานนี้ ฟังไปฟังไปนี่เหมือนกำลังจะรู้เลยว่าใครจะได้ชนะเลิศ เหมือนกับครูสลาจะตัดสินนะครับลองดูว่า
เอามาคือลิงนะสู มันคือลูกลิงเถอะ
เรียนเชิญท่านนายอำเภอครับ ศิลป์อีสาน เสียงตุ่นกุ้งได้รองชนะเลิศ ศิลป์อีสานได้ 30,000 บาท
เสียงป่นกุ้งได้ 25,000 บาท เอารองชนะเลิศอันดับหนึ่งมาก่อนลูกมา เสียงป่นกุ้ง รับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ โอ้ รับถ้วยครับรับถ้วยครับเสียงป่นกุ้งครับ
เป็นไงบ้างคะคุณเนเน่เป็นไงบ้างคะ
เชิญครับเชิญครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
เสียงป่นกุ้ง
เลิศมาก
โครงการแรกแล้วก็โครงการเดียวค่ะ
โอ้โห
<laughs> คุณน็อตคะ
ได้เงินรางวัล
ประทับใจมาก
25,000 บาท ครับวันจันทร์ตอนบ่ายนะครับ
คุณครู
มาอิสระครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์ 101ครับ
เป็นไงบ้างคะคุณครูเลิศไหมคะประทับใจมาก
มีแฟนเยอะเหมือนกันครับปีนี้ท่าน
เลิศ
อ๋อทำไมโอ๊ย
ปลัดนพดลกับปลัดโชคชัยครับไม่ต้องเฮโลสารพาครับ ทุกทีมเราคือชาติไทยเย็นนี้ 19 นาฬิกาเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ ทุ่มครึ่งโอ้โหยิ่งใหญ่มากครับ เฮโลสารพาอีก 20 นาทีเราจะได้ชม ศิลป์อีสานแสดงโชว์แบบไม่มีความกดดัน เอาละครับ
มาอีก
อย่าเพิ่งไปไหนครับโอ้โห
เลิ ศ
เป็นถ้วยพระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับพระท่านอิทธิพลคุณปลื้ม สุดยอดครับคุณพ่อสมจิตให้เวลาเสียงอีสาน
เป็นไงบ้างคะคุณคอปเปอร์คะ
ดีใจมาก
นานเท่าไหร่ครับ
ประทับใจมาก
เราจะได้เห็นเราจะได้เฉลยข้อสอบครับ
เบ้าได้หนูอยู่ม.1เนาะ
ครับ มาแล้วครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะดุริยางคศิลป์และคณะ
ค่ะ เป็น มหาวิทยาลัยที่ ส่งเสริมสนับสนุนความเป็นท้องถิ่น ให้สู่สากลนะคะต้องขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ
อธิบายคำว่าออนซอนก่อนครับ
มือกลองก็เปลี่ยนเนาะปีนี้เนาะค่ะ
ไปเป็น
สงสัยได้ทำงานหรอว่าเรา
โน่ ทำงานแล้วตอนนี้ โอ้ยได้มาล่ำมาแซ่เด้อบัด หัวหน้ามงคลว่ากันเสียงกลองดีปานนี้สิบวชให้ผู้เฒ่าอยู่ดอก
ผู้เฒ่าอยู่ไสค่ะ บอกโอ้ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งอยู่เนาะบ่ได้
โอ้นั่นล่ะเอาเข้ามาละ
ใช่อยู่ค่ะกะสันกัน กันแม่นผู้เฒ่าก็
เข้ามาขอบคุณ มาแล้วครับ มาเมื่อได้สวมมงกุฎแล้วจะเป็นอย่างไร
ช่วงนี้คณะกรรมการอนุญาตให้ ใช้เสียงบรรยายได้นะคะ
เอาใจช่วยครับ โอ้ย เอาเชียร์ กิโลสารคาม เอา ท่านว่าเอา ช่วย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 มา ความสุขจงมีแก่เจ้าลูกเลย มา อยากมีลูกได้เด้อ
แสนีก็มีโชคเนี่ย แสนีก็มีโชคนี่คือหมาเพื่อนเนี่ยลูกหลาซื้อหมาเพื่อน
เอาละ ว่านบ้านเอ้ย ท่านที่กำลังชมไลฟ์สดนะครับตอนนี้เป็นการแสดงโชว์ นี่คือแชมป์ปี 2564 ครั้งที่ 26 ครับ คณะ ศิลป์อีสานจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
เป็นลูกไผ่มาค่ะตีกลองอยู่นี่
แม่นอึดแนวท่วง
นี่นะคะ ตอนนี้เงาแดดแล้ว กินน้ำบอ น้ำบอเอา แม่จะกรอกลูก ทุ่งยาอยู่น้ำไผ่
โอ้ยกูจะกูไปยืนมากูยังเมื่อย
เดี๋ยวยาให้
สามคลิปมัน
เอากองยามาเนี่ยมันมียาอย่างเนี้ย
อ่ะ
ไม่ได้พิมพ์เสนกับอันนี้อ่ะ กาลเกตเอาพิมพ์เสนนี่ไป
บอกกันเนี่ย
<laughs> สวยมาก
กูได้ฮอตของนั่นค่ะ
เออ
กูท้ายฮอตคลิปว่านั่น
พบกับช่วงเข้าครัวนะคะบายคุณโด่ง
เราทำตั้งแต่คริสต์มาสจนถึง
เออ
อีกวันของคริสต์มาสเราก็ยังทำครัวอยู่
เออ โอเคค่ะ เสร็จใจมากวันนี้ทำเมนูอะไรคะคุณโด่ง
เรามีไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียว
เออแล้ว
ไข่เจียว และไข่เจียว
เออแล้วก็ไข่เจียวนะคะ มีแต่เมนูไข่ทั้งนั้นเลยครับ
มีไข่ไข่และไก่
เออแล้วก็ไก่แล้วก็ไข่อีกเช่นเคย
ใช่ค่ะ MT21 R Actually
เออตัวแทนประเทศไทยนะคะ อาพาไปสัมภาษณ์หน่อยสิคะคุณบูม
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นครูนะคะ
คุณครูผู้ฝึกสอนของเรานะคะสวัสดีค่ะ
แก่มาก
กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะสวยมาก
ค่ะพร้อมลุ้นรางวัล
โอเคเลิศ
นี่คือถุงเครื่องสำอางนะคะ
ถุงเครื่องสำอางของคุณครูของเรานะคะ
อันนี้คือหมกค่ะ
อันนี้จากช่องบัลลี่ศรีธัญญา channel นะคะคุณครู ครูได้ออกช่องได้นี่
ว่าจะลงช่องอ่ะ
ครูอยากได้คลิปครูก็ AirDrop กับหนูเลยค่ะเดี๋ยวเอาลงเพจค่ะ สวยมาก อันนี้กำลังทำอะไรคะตำน้องออมแอมของเรานะคะกำลังทำอาหาร เฮ้ยไม่ได้สวยปะนั่น
ถ่ายตอนเชิญคิวเลยค่ะถ่ายตอนเชิญคิวหน่อย
ในตอนเชิญคิวนะคะ
อันนี้เป็นสาธิตการแต่งหน้านะคะในการออกงาน
โอเคค่ะ
เราต้องอัปเดต
โอเคค่ะ
เราต้องสวยแต่ว่าสวยตอนไหนก็คือสวยและสายในเวลาเดียวกัน
นี่เลิศประทับใจมากเลยค่ะครู ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันอะไรนะคะคุณเรด้า
กองยาว
กองยาววาปีวันนี้นะคะกับรางวัลชนะเลิศกองยาวศิลป์อีสานครั้งที่2นะคะ2 ปีซ้อนแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิครับสวยมาก
สวยมาก
ตอนนี้กำลังแกะหัวออกนะคะทุกคน
แก่มาก
แก่มากไม่ไหว
โอ้
ค่ะสำหรับ บอลลี่ศรีธัญญาก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะแล้วก็ฝากติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก ชมด้วยนะคะว่า คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนฝากติดตามนะคะบ๊ายบาย